สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะแนะนำหนังสือสองเล่มนี้นะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ได้ลองดูกันนะคะ เป็นหนังสือเกี่ยวกับ sensory play นะคะ เป็นการเล่นเรียนเรียนรู้ผ่านการเล่นนะคะ เป็นการเกี่ยวกับประสาทสัมผัสทั้งห้านะคะ ทั้งสองเล่มเลย เล่มทางซ้ายเนี่ยเป็นหนังสือที่คุณแม่ท่านหนึ่งทำกิจกรรมกับลูกนะคะ แล้วก็รวบรวมความรู้ของตัวเอง แล้วก็เอามาส่งต่อให้กับผู้ปกครองท่านอื่นๆนะคะเล่มทางขวาเนี่ยเป็นกิจกรรมที่หนังสือสำนักพิมพ์ ดี เค เนี่ยเขารวบรวมมาว่าเป็นกิจกรรมสนุกๆที่ สามารถได้ ประสบการณ์ความรู้เกี่ยวกับ sensory ของเด็กเหมือนกันนะคะ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูรายรายละเอียดข้างในกันนะคะ เล่มนี้เนี่ยจะมีความหนาทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบกว่าหน้านะคะ แล้วก็มีทั้งหมด สี่สิบ กว่ากิจกรรมนะคะ เป็นกิจกรรมสนุกๆที่จะทำให้เด็กๆเนี่ย ได้พัฒนา ได้เน้นเรื่องพัฒนาการของเด็กนะคะ แล้วก็มีความสนุกด้วยนะคะ ในเล่มนี้เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น chapter นะคะ แล้วก็มีคำนำให้ว่าทำไมเขาถึงทำกิจกรรมเหล่านี้กับลูกนะคะ มีประโยชน์อะไรนะคะ แล้วก็สิ่งที่ เด็กๆจะได้จากการทำกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เคล็ดลับเกร็ดต่างๆนะคะ ว่าถ้าสมมุติว่าเออมันเลอะเทอะอะไรทำยังไงนะคะ แล้วก็การดูแลที่แบบว่าเวลาเด็กเล่นชิ้นส่วนเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเราเราควรที่จะดูแลยังไงอะไรอย่างนี้นะคะเขาก็จะมีเกร็ดให้เกร็ดเกร็ดความรู้ให้นะคะ ในแต่ละกิจกรรมอะค่ะเขาก็จะมีบอกว่าในกิจกรรมนี้ ทำอะไรนะคะ กิจกรรมนี้ทำอะไรมีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะ แล้วก็วิธี วิธีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยเด็กๆได้อะไรนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าเอ่อนอกจากที่จะเล่นอันนี้แล้วกิจกรรมนี้แล้วเนี่ยกิจกรรมนี้สามารถไปต่อยอดทำอะไรได้อีกนะคะ ก็ทุกกิจกรรมที่เขาลงมาในเล่มนี้เนี่ยก็จะมีคอนเซปต์เหมือนกันนะคะ คือว่ามีวิธีทำวิธีเล่น ประโยชน์ที่จะได้แล้วก็ต่อยอดไปเป็นอะไรได้อีกนะคะ ในทุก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 กิจกรรมเลยค่ะ เขาก็จะอธิบายไว้อย่างนี้นะคะ ก็จะมีหลากหลายนะคะ ให้เด็กๆได้ฝึกได้ทำเล่นบางอย่างเนี่ยดูเหมือนแบบว่าโอ๊ยแบบง่ายมากๆเลยทำไมถึงเอามาลงในนี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นที่จะต้องทำกิจกรรมยากนะ เพราะว่าเขาเขาทำตัวอย่างให้เราดูว่าบางอย่างเนี่ยเราหาสิ่งรอบตัวนะคะ ที่ใกล้ๆตัวในบ้านเราเนี่ยสามารถจะมา adapt แล้วก็ให้เด็กๆเล่นได้โดยที่มีขอบเขตอะไรบ้างทำอะไรโดยที่ไม่อันตรายหรือว่าอะไรที่เราสามารถที่จะเอามาปรับใช้เป็นกิจกรรมที่ ใช้ทำเล่นในเรื่อง sensory กับลูกได้นะคะ โอเค จบไปหนึ่งเล่ม เรามาดูเล่มนี้กันนะคะ เล่มนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่หลากหลายขึ้นนะคะ ซึ่ง รายละเอียดในเล่มนี้เนี่ยก็จะ น้อยกว่า หมายถึงว่าคำอธิบายอะไรก็จะน้อยกว่าในเล่มเล่มนี้นะคะ แต่ว่าเล่มนี้เนี่ยจะมีการทำกิจกรรมที่ หลากหลายประเภทมากกว่านะคะ ก็คือมีประดิษฐ์ด้วยมีอะไรเยอะแยะเลยนะคะในเล่มนี้ ซึ่งในเล่มนี้ก็จะมีทั้งหมด ห้าสิบ กว่ากิจกรรมนะคะ รวมกันนะคะ ทุกกิจกรรมล้วนแต่เน้นเรื่อง sensory นะคะ ก็จะเป็นประสาทสัมผัสทั้งห้าเหมือนกันนะคะ เขาก็จะบอกว่าวิธีทำมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ สิ่งที่เด็กๆจะได้มีอะไรบ้างนะคะ แต่ว่ารายละเอียดรายละเอียดเนี่ยความรู้ในการทำกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยอ๋อจะอยู่ในเล่มนี้จะได้มากกว่านะ เล่มนี้จะเป็นแบบว่าเหมือนกับเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะเคยทำแล้ว แล้วก็อยากจะหากิจกรรมที่มันสนุก มากขึ้นนะคะ แล้วก็ อยากจะรู้ว่าอะไรที่กิจกรรมเราเอ่อกิจกรรมอะไรบ้างที่เด็กๆสามารถที่จะ ทำทำเล่นเราก็ได้ในเรื่องเกี่ยวกับ sensory บ้างนะคะ ก็จะมีความหลากหลาย มากกว่าในเล่มนี้นะคะ ก็ต้องเลือกเอาว่าเออโอเคเราสนใจแบบไหนนะคะ เล่มไหนเหมาะกับลูกของเราหรือว่าเอาไปทั้งสองเล่มเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ